ทราบว่า
ครับผมและตอนนี้นะฮะเราทั้งสองคนก็อยู่ที่บูธแรกแล้วนะครับผมนั่นก็
มีหลา
ใช่
ยท่านที่
คือ
ค่ะ
เป็นผู้บริหาร
บูธขององค์การบริหารส่วนตำบลขนงพระนะฮะจังหวัดนครราชสีมานั่นเอง
ส่วนใหญ่จะเป็นครูผู้ปฏิบัติที่ได้รับหน้าที่ในการปฏิบัติงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน
ใช่ค่ะแล้วเราก็จะได้สอบถามรายละเอียดนะคะ
นะครับ ผมก็จะขออนุญาตใช้
จากพี่ผู้รู้เลยนะคะ เดี๋ยวถามเขาค่ะ
ภาษาที่เป็นกลางๆนะครับเป็นภาษาที่เป็นกลางๆฟังให้เข้าใจง่ายๆนะครับรายละเอียดลึกๆก็หวังว่าเมืองคงจะได้รับใช้ท่านไม่ไกลครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อพี่อะไรคะชื่อบอมค่ะพี่บอมนะคะโอเคค่ะ ที่นิทรรศการนี้มีอะไรมาโชว์บ้างคะของตำบลเรา
ก็จะมีเป็นผักโขมนะคะ
อำเภอคงจังหวัดนครราชสีมา
ผัก
โขม
ก็ไม่ไกล
โขม
ค่ะ เห็ดฮังการีแล้วก็จิ้งหรีดค่ะ
นะครับอยู่ที่แถวแถวประทายแถวแถว
เดี๋ยวเริ่มที่
อ่า
พิมายถ้าท่านไม่รู้จักเมืองคงนะ
ผักโขมกันก่อนเลยดีกว่า
ค่ะ
ครับถ้ารู้จักพิมายก็จะอยู่ใกล้ๆเมืองคง
ผักโขม มีประโยชน์ยังไงคะ
สำหรับผักโขมนะคะ
นะครับ
จากที่ได้นำมาศึกษานะคะ
ท่านครับ
ก็จะมีพวกวิตามินซีนะคะโปรตีนแล้วก็คอลลาเจนพวกนี้นะคะ
ให้ดูประวัติโรงเรียนนิดนึง
ค่ะ
ส่วนใหญ่กินไปนะคะมันก็จะไปบำรุงร่างกายของเรา
เราเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ ครูก็เป็นร้อยนะครับ ครูก็ร้อยกว่าคน
ค่ะ
ครู120 กว่าท่าน
ก็
ก็ทำมาเป็นผลิตภัณฑ์เป็นชาอย่าง
แต่มีครูจริงๆตามจอ 18 เพียงแค่
ใช่ค่ะ
นี้แหละครับ
โอ้
ทำเป็นชาเป็น
85 คน นะครับ
อีกอย่างหนึ่ง
มาร์กหน้า
อยากให้ดูตรงนี้
ก็เป็นมาร์กหน้าใช่ค่ะ
มาร์กหน้าด้วย
เนื้อที่ 36 ไร่ 3 งาน
ใช่ค่ะเพราะว่าเนื่องจากมันจะมีวิตามินซีแล้วก็พวกคอลลาเจนเยอะ
41.34 ตารางวาเนี่ย ไม่เคยปรากฏมาก่อน
อ๋อ
มันจะไปบำรุง
ปรากฏตอนที่เราทำงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนตอนเกียรติบัตรขั้นที่
คือสกัดออกมาอย่างปลอดภัยแล้วนะคะ
1
ใช่
สามารถใช้ได้จริง
เด็กลงวัดจึงรู้ว่าพื้นที่รู้แต่ว่าเมื่อก่อนมีเนื้อที่ 36ไร่
มันจะไม่มีส่วนผสมของสารเคมีใดๆเลย
3 งาน
อืม
แต่ย่อยๆเนี่ยไม่รู้
ตัวผักโขมแบบ 100%เลยอะค่ะ
ธรรมชาติ 100%
มารู้เอาตอนที่เรา
ใช่
อันนี้คือผักโขมใช่ไหมคะ
เด็กๆลงวัดจริง
ค่ะ
ครับ
โอเค เป็นทางพืชท้องถิ่น
เห็นประโยชน์ไหมครับ